ในขณะที่วันคืนล่วงไปล่วงไป สังขารร่างกายของคนเรา ก็ก้าวไปสู่ความเสื่อมสลายทุกอนุวินาที ทั้งที่มีผู้คนมากมาย กำลังเร่งรีบแสวงหา เป้าหมายอันสูงสุดของชีวิต แต่ส่วนใหญ่ยังไม่ถึงกันสักที เพราะมีอวิชชา ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังมาบดบัง ทำให้ ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ว่าแท้ที่จริงมนุษย์เกิดมาทำอะไร และอะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต สรรพสัตว์ทั้งหลายตกอยู่ในวงจรของกิเลสกรรมวิบาก ถูกกิเลสบังคับบัญชาอยู่ร่ำไป การจะหลุดพ้นจากกิเลสได้ ต้องทำใจหยุดนิ่งให้สนิทสมบูรณ์ หยุดก็ไปสู่ภายในเรื่อยๆยิ่งหยุดใจยิ่งละเอียด เมื่อละเอียดกว่ากิเลส เขาก็บังคับบัญชาไม่ได้ เมื่อนั้นเราจึงจะเป็นอิสระ เป็นไทยกับตัวเอง และจะรู้เรื่องราวทุกเรื่องไปตามความเป็นจริง ดังนั้นในขณะที่วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราก็ต้องเร่งรีบฝึกฝนใจให้หยุดให้นิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในกันให้ได้นะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในมัจฉริยสูตรความว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้ได้ความเป็นมนุษย์แล้ว รู้ถ้อยคำปราศจากความตระหนี่ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพแรงกล้า ชนเหล่านั้นย่อมปรากฏในสุคติโลกสวรรค์ สวรรค์เป็นดินแดนแห่งการเสวยสุข ของผู้ที่ได้ทำบุญเอาไว้ดีแล้ว ขอเพียงประพฤติตนเป็นคนดี มีศีลธรรม ไม่ทำบาปอกุศล ยินดีในการบำเพ็ญทาน ทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ หากทำบุญกุศลอย่างนี้อยู่เนืองๆก็มีสิทธิ์ได้ไปสวรรค์อย่างแน่นอน ยิ่งจะทำให้ครบตามหลักบุญญกริยาวัตถุ10ประการอย่างต่อเนื่อง ชีวิตหลังความตายยิ่งมั่นใจได้ว่า จะต้องไปสู่สุคติ โลกสวรรค์อย่างแน่นอน แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จึงประพฤติผิดศีลผิดธรรม แล้วก็ต้องไปอบายกันซะส่วนใหญ่ ซึ่งวันนี้หลวงพ่อมีตัวอย่างของผู้ที่ ทำถูกหลักวิชา ในการเดินทางไปสู่ปรโลก ว่าท่านเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ หลังพุทธปรินิพพานราว300 ปี พระเจ้าทุตคามณีอภัย ได้ทำการรบแพ้ข้าศึก พระองค์ทรงควบม้าหนีการถูกตามล่า มหาดเล็กชื่อว่าติสสะอมาตย์ ตามเสด็จไปได้คนเดียวเท่านั้น ท้าวเธอเสด็จเข้าสู่ดงแห่งหนึ่ง ประทับนั่งพักผ่อนเอาแรง เมื่อถูกความหิวเบียดเบียน จึงรับสั่งว่า พี่ติสสะ ฉันหิวเหลือเกินจะทำอย่างไรดี มหาดเล็กทูลว่า หม่อมฉันมีอาหารติดตัวมาด้วยพระเจ้าค่ะ พระราชาทรงหิวมาก ตรัสบอกให้รีบไปจัดแจงมาถวายเดี๋ยวนั้น ได้รับสั่งว่าพี่ติสสะ จะแบ่งอาหารออกเป็น4ส่วน มหาดเล็กไม่เข้าใจคำสั่งเลยทูลถาม เพื่อหายสงสัยว่า พวกเรามีกัน3ชีวิต เหตุไฉนพระองค์จึงให้จัดเป็น4ส่วน พี่ติสสะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราไม่เคยบริโภคอาหารที่ยังไม่ได้ถวาย แก่พระคุณเจ้าก่อนเลย ถึงวันนี้หากยังไม่ได้ถวายอาหารพระเราก็จะไม่ยอมบริโภค มหาเล็กได้ฟังคำตอบชัดเจนแล้ว ก็จัดแบ่งอาหารออกเป็น4ส่วน แต่ก็สงสัยอยู่ดีว่า แถบนี้ไม่มีพระอาศัยอยู่เลย แล้วจะหาพระได้จากที่ไหน หรือว่าพระองค์จะวางไว้เพียงแค่ เซ่นไหว้ผีสางเทวดาเฉยๆจึงทูลถามเป็นคำรบสองว่า ในป่าร้างเช่นนี้ พระองค์จะได้พระคุณเจ้าแต่ที่ไหนพระเจ้าค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน ถ้าศรัทธาของเรามี เราจะได้พระคุณเจ้าเองแหละ ท่านจงวางใจเถิด เมื่อถึงเวลา มหาดเล็กก็ได้ออกไปยืนประกาศถึง3 ครั้งว่า ได้เวลาภัตกิจแล้ว ขอพระคุณเจ้าได้โปรดมารับทาน จากพระราชาผู้ใจบุญได้เถิด ในขณะนั้น พระโพธิยมาลกมหาติสสเถระ ได้ยินเสียงป่าประกาศโดยทิพโสต จึงรู้ว่า วันนี้พระเจ้าทุตคามณีอภัย ราชาในสงคราม เสด็จเข้าสู่ป่าดงดิบ และแบ่งข้าวขันเดียวออกเป็น4 ส่วน จึงดำริว่า วันนี้เราควรทำการสงเคราะห์พระราชา ว่าแล้วเข้าสมาบัติ หายตัวจากกุฏิ ไปปรากฏอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระราชา พระราชาทอดพระเนตรเห็นแล้ว ทรงมีพระทัยเลื่อมใส ตรัสว่า เห็นไหมเล่าพิติสะ พระผู้เป็นเนื้อนาบุญของเราเนี่ยมีอยู่จริงๆท่านจงทำจิตให้เลื่อมใสเถิด พระราชาทรงไหว้พระเถระแล้ว ได้น้อมนำอาหารที่เป็นส่วนพระเถระ พร้อมกับส่วนของพระองค์ใส่ลงในบาตร แล้วตรัสว่าท่านผู้เจริญ คือจะว่าความลำบากด้วยอาหาร จะได้มีแก่ข้าพเจ้าตลอดไปเถิด ฝ่ายติสามมาตย์ คิดว่า เมื่อพระลูกเจ้าของเราทอดพระเนตรอยู่ เราจะบริโภคได้อย่างไร จึงได้เทส่วนของตัวลงไปในบาตรพระเถระเหมือนกัน ถึงมาคิดว่า แม้เราก็ควรถวายส่วนของเราแก่พระเถระ พระราชาทอดพระเนตรดูม้า ก็ทรงทราบว่าถึงม้านี่ก็มีความประสงค์ จะใส่ส่วนของตัวลงในบาตรของพระเถระเหมือนกัน จึงได้เทส่วนนั้นลงในบาตรอีก พระเถระถือพลัดนั้นเหาะกลับไปที่วิหาร และได้ถวายแด่ภิกษุสงฆ์โดยทั่วกัน ฝ่ายพระราชาทรงพระดำริว่า พวกเราหิวเหลือเกิน จะพึงเป็นการดีหนอ หากพระเถระ จะเมตตาส่งอาหารที่เหลือมาให้พวกเรา ได้ทานกันตายบ้าง พระเถระรู้พระดำริของพระราชาแล้ว จึงทำภัตที่เหลือให้พอเพียงแก่ทุกคน ให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ ท่านได้โยนบาตรขึ้นไปในอากาศ บาตรนั้นได้ลอยมาอยู่ที่พระหัตถ์ของพระราชา แม้อาหารก็เพียงพอที่คนทั้งสามจะดำรงชีพอยู่ได้ พระราชาทรงปลื้มในทานกุศลครั้งนั้นมาก เพราะทรงตระหนักดีว่า ได้ทำบุญกับพระผู้เป็นเนื้อนาบุญจริงๆในเวลาต่อมา พระราชาทรงมีพระราชศรัทธา ให้สร้างมหาเจดีย์สูง120 ศอก บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนที่8ของพระตถาคตเจ้าไว้ เมื่อพระเจดีย์ยังไม่ทันเสร็จ ก็ได้เวลาใกล้ สวรรคต พระราชาทรงทราบว่า มัจจุราชกำลังก้าวเข้ามาใกล้ทุกขณะแล้ว จะได้ทรงรับสั่งให้มหาดเล็ก หามพระแท่นบรรทม ไปตั้งไว้ที่ข้างพระมหาเจดีย์ เพื่อจะได้ทอดพระเนตรพระเจดีย์ได้ชัดเจน เพื่อเป็นการเจริญพุทธานุสติ เมื่อพระภิกษุสงฆ์ กำลังสาธยายธรรมถวายอยู่นั้น พระองค์ผู้บรรทมอยู่บนพระแท่น ทรงเห็นราชรถ6 คัน เลื่อนลอยมาจากเทวโลก6 ชั้น มาจอดเรียงรายอยู่ในอากาศ เฉพาะเบื้องพระพักตร์ของพระราชา พระราชาทรงรับสั่งให้อำมาตย์ นำสมุดบันทึกการทำบุญของพระองค์มา แล้วรับสั่งให้อ่านข้อความในนั้น ตั้งแต่ต้นเรื่อยไปเลย สดับไปกับปลื้มปิติ ในบุญทุกๆบุญที่พระองค์ได้เคยบำเพ็ญเอาไว้ แต่ถึงกระนั้น พระองค์ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยจะตื้นตันพระทัยสักเท่าไหร่ จึงรับสั่งให้อ่านต่อไปอีกว่า มีบุญอย่างอื่นอีกไหม มหาดเล็กก็อ่านต่อไปว่า ข้าแต่สมมติเทพ มีบุญอีกอย่างหนึ่งคือ พระองค์ได้เคยปราชัยในสงคราม และเสด็จเข้าป่าดงดิบ และได้มีโอกาส ถวายภิกษาแก่ท่านพระโพธิยมาลกามหาติสสเถระ โดยทรงแบ่งพระกายหารขันเดียวออกเป็น4 ส่วน พระราชาทรงจำบุญพิเศษครั้งนั้นได้ดี จึงรับสั่งให้หยุดอ่าน และนึกทบทวนบุญนั้นและก็รู้สึกปลื้มปิติพระทัยเป็นพิเศษ ทรงซักถามภิกษุสงฆ์ว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ เทวโลกชั้นไหนเป็นรมณียสถาน ภิกษุสงฆ์ถวายพระพรว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร ดุสิตพิภพเป็นที่ประทับ ของพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ สวรรค์ชั้นนี้แหละ เป็นศูนย์รวมของผู้มีบุญญาบารมี พระราชาทรงทราบว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเดินทางไกล ทรงหลับพระเนตรลง พร้อมด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุขใจในบุญ เมื่อเสด็จสวรรคตแล้ว กายที่ก็ไปประทับนั่งบนเทวรถที่มาจากดุสิตพิภพ และเสด็จขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิต พร้อมด้วยบริวารที่แวดล้อมมากมาย พระองค์ได้ไปเสวยทิพยสมบัติในสุคติโลกสวรรค์ เห็นไหมจ๊ะ ว่าการไปสู่สุคติโลกสวรรค์นั้น ถ้ารู้หลักวิชาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะยากเกินไป หรือเป็นเรื่องที่เหลือวิสัย แต่อยู่ในวิสัยที่มนุษย์ทุกคนสามารถไปได้ทั้งนั้น ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ เพราะเป็นสถานที่สากล ที่ทุกคนมีสิทธิ์จะได้ไปเสวยสุขณทิพยสถาน บนดุสิตบุรี เหมือนดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หรือโลกจะเป็นของกลางๆแต่หากทำบุญถูกหลักวิชา ก็สามารถไปสวรรค์กันได้ทั้งนั้น แต่เฉพาะเป้าหมายสูงสุดของมวลมนุษยชาตินั้น ไม่ใช่เพียงให้ได้ไปสวรรค์เท่านั้น แต่ต้องให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วย จะได้อย่างนี้ก็ต้องทำให้ครบ ทั้งทานศีลภาวนา ต้องขวนขวายในการสั่งสมบุญบารมีให้ได้มากที่สุด จะได้ไปพักระหว่างทางกัน ที่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ และมุ่งไปสู่เป้าหมายคือที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้จะสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์